โอ้โห เป็นไง เรียบร้อย เซ็นเซอร์โคตรเยอะทั้งหมด สิบเจ็ด อันเลยนะ ได้เลยนะ นี่เป็นไง ที่เขาดูดรอบเดียวแล้วเกือบเกลี้ยงเลยเนี่ย เพราะเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บีวอวันนี้กลับมากับ Smart Gadget สายพ่อบ้าน เดี๋ยวนี้ต้องมีทุกหลังแล้วนะ บอกเลยคือมันช่วยได้เยอะมากๆ ก็จะเป็น Xiaomi Robot นั่นเองตัวนี้รุ่นล่าสุดเลย อี สิบ แล้วมันแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงใช่ไหมอันนี้เขาก็จะ Optimize ราคาคุณภาพ แล้วก็ฟังก์ชันแบบจัดเต็มสุดๆ อยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีพวก robot แล้วก็อยากจะลองใช้ดู แต่ไม่อยากจะเสียตังค์เยอะ หรือยังไม่แน่ใจว่าเราใช้จริงแล้วมันจะ work หรือเปล่าใช่ไหมตัวนี้แนะนำเลย ถ้าเกิดเมื่อก่อนนะ อาจจะแบบมีภาพความทรงจำที่ไม่ดีกับ robot เยอะใช่ไหมมันวิ่งไปมั่วซั่วมันไม่มี map แล้วก็ชนไปชนมาผู้พิชิตสายไฟกับศัตรูหมาแมวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเขาก็มีทั้ง เอ ไอ การ navigation ต่างๆ แล้วก็การดูดถูพื้นเนี่ยคือ work มากๆ ดูของภายในกล่องกันหน่อยดีกว่า เขาก็จะมีตัวเครื่องสายชาร์จ แท่นชาร์จ manual ผ้าม็อบตัวแป้ง แล้วก็ที่ตัดขนหรือว่าที่ทำความสะอาดจะแอบอยู่ในตัวน้อง robot มาชาร์จเรียบร้อย เชื่อมต่อการใช้งานอะไรเนี่ยง่ายมากๆเลยนะ ผ่านแอป Mi Home ได้เลย อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เชื่อมต่อก็กดปุ่ม Home แล้วกดปุ่ม Power ค้างเอาไว้นะ จนกว่าเขาจะร้อง สี่ วิที่ ห้า อ่ะ เรียบร้อย โอเค แล้วก็เข้าแอป Mi Home ได้เลยนะ ใช้เป็น global version นะ ตัวนี้ก็ขวาบนกดบวกได้เลย แล้วก็ add device ง่ายๆ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยว่าจะเลือกหาโชว์สักหน่อย อันนี้ก็ขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โห จ้าจัดอ่ะก็สายบนกดเข้าไปได้เลย ที่เหลือก็กด next next ไปได้เลยนะครับผม แค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าใครตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือว่าอยากจะใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องมีเราเตอร์ ไม่ต้องเชื่อมต่อเน็ต ก็เอาตัวน้องเนี่ยเสียบแท่นชาร์จ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็กดปุ่ม power แค่นี้ก็ใช้ได้เลยนะ connect successfully อ้าว เสร็จเรียบร้อย โอ้โห ง่ายดายนะครับผม living room ไป ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะสำหรับแอป Alexa ด้านบนเนาะ ก็คือใช้ผ่าน Google Assistant หรือ Alexa ก็ได้ทีนี้เราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยให้มันเริ่มต้นทำงานอย่างนี้ก็ทำได้นะ
Okay.
หรือว่าใครมีอุปกรณ์อื่นๆ จากอีกแอปหลายๆแอปที่ไม่ใช่Mi Home เนี่ยก็เชื่อมต่อกันได้แบบนี้ได้เลย ก่อนอื่นตัว robot เนี่ยมันจะไม่ค่อยถูกกับสายไฟของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มันวางอยู่บนพื้นนะเขาก็จะให้ organize your home แล้วก็ให้ตัว docking station เนี่ยห่างจากผนังซ้ายขวาเนี่ย ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเอง ก็มีแค่นี้แหละที่จะต้องรู้สำหรับการใช้งานตัว
Okay.
robot รุ่นนี้ใช้งานง่ายมาก จะเห็นว่าตอนนี้เป็นห้องเปล่ายังไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเราก็กด start เพื่อให้เขา mapping หรือว่าจะมาสร้าง map ก็ทำได้นะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม น้องเขาก็จะออกจากแท่นชาร์จ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดแล้วเป็นไงใช้งานง่ายมากๆนะครับผม คือตัวน้องเนี่ยเขาจะมีการ navigate แล้วก็ดูแบบแบบ real time ได้เลยนะ แล้วก็ระหว่างที่น้องเขาทำความสะอาดเนี่ยเราก็นี่เลื่อนขึ้นมาปรับโหมดเปลี่ยนการตั้งค่าได้แบบ real time เลยนะ ตอนนี้ก็ vacuum vacuum and mop หรือว่าจะ mop อย่างเดียวก็ทำได้หมดอ่ะ vacuum and mop ไป ถังดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นให้อัตโนมัติเลยนะ เรียบร้อย ก็ใช้งานง่ายๆผ่านแอปได้เลย ตรงนี้ไม่ต้องไปเซตทุกครั้งนะทำแค่ครั้งเดียวเขาจะจำค่าไว้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวดูดหรือว่าตัวปล่อยน้ำเนี่ย ตัว vacuum กับ mop เขาสามารถตั้งแยกได้เลยนะ จะให้เป็นแบบ turbo medium หรือ standard silent ก็ทำได้ อันนี้เป็นในส่วนของการดูดหรือพลังดูดของเขานะ ในส่วนของ water level เนี่ยระดับน้ำก็ low medium high ตั้งได้หมดเลย อันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมก็จะเป็นตัว standard mode เนาะเดี๋ยวลอง silent คือแทบไม่ได้ยินเลยนะครับผมเวลาจะดูหนังแล้วก็ดูทีวีไปด้วยเนี่ยก็ไม่ได้รบกวนเลยนะ คือแบบเนี่ย เสียงเงียบจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดแรงๆเลย แล้วก็มีเศษฝุ่น หรือว่าอยากจะให้เขาเนี่ยทำความสะอาดเนียบเลยนะ เทอร์โบไป แต่จะเสียงดังนิดนึงนะ อ่ะ ลองดู ก็จะเปิดโหมดแรงดูดสูงที่สุดแล้วนะ อันนี้ น่าจะได้ยินเสียงกันอยู่นะครับผมมองไปแล้ว ตัวแรงดูดสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พัน ปาสคาลเลย ดูดสูงสุดตลอดเนี่ยมันจะกินแบตนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงตัวนี้ใช้งานได้ หนึ่งร้อยสิบ นาที แล้ว หนึ่งร้อยสิบ นาทีเนี่ยมันจะเป็น standard นะ แต่ปกติเรื่องแบตเรื่องระยะเวลาการใช้งานเนี่ยเราไม่ห่วงอยู่แล้ว เขาค่อนข้างฉลาด ถ้าเกิดว่าแบตจะหมด จะกลับเข้ามาแท่นชาร์จให้อัตโนมัติก่อนจะไปทำความสะอาดใหม่นั่นเอง คือไม่ต้องไปกังวลเลยนะ มีแบตน้อย เอ๊ะเลือกอะไรเท่าไหร่ดีทำความสะอาดห้องไหนก่อนดีอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้ คือเขาจะคำนวณเองให้หมดเลยนะ จะแบตเหลือเท่าไหร่แต่งานจบแน่นอน ถ้าแบตใกล้หมดน้องเขาจะมาชาร์จให้แล้วก็กลับไปทำความสะอาดอัตโนมัติเลย ให้น้องเขาทำความสะอาดก่อนเขาสามารถ mapping ตั้งค่าอะไรได้เยอะมากเดี๋ยวมาดูกัน ปกติเราจะใช้น้อง robot ตอนไม่อยู่ห้องแล้วก็ออกไปทำงานนะ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะกลับไม่ได้หรือว่าหาแท่นชาร์จไม่เจอตอนที่เราไม่อยู่ ออกมาจากตรงไหนก็กลับเข้าที่เดิมเลยใช้งานง่ายมาก ตอนน้องเขาทำความสะอาดเนี่ยมันก็อาจจะไปชนตัว dock station ได้ใช่ไหมหาที่แบบ station อยู่กับที่นะ เรียบร้อย เดี๋ยวขอขโมยตัวน้องมาดูชิ้นส่วนกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ เอ๊ะ มันไม่มีตัวหัวกลมๆ หรือว่า LiDAR Navigation ใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ได้ชนไปชนมานะ อันนี้เขาจะใช้เป็นระบบเรียกว่า Inertial Navigation นะนี่ก็คือวัดความเร่งความเร็ว แล้วก็มี gyroscope ในตัวด้วย แถมวัดความสูงนะถ้าเกิดว่า เอ้ย น้องจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูกัน เขาก็เลยมุดใต้เตียงใต้โต๊ะใต้โซฟาอะไรอย่างนี้ไปได้ทุกซอกเลยนะ หายห่วง ไม่ต้องกลัวน้องติดกันแล้วทีนี้มาดูกันหน่อยถ้าเกิดว่าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีฝุ่นผงหรือว่าจะมีผมเนี่ยไปติดตาม roller อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าดูจากตัว roller แล้วเนี่ยเขา optimize แล้วก็ทำให้ตัวเส้นผมเนี่ยติดน้อยกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมากแล้วนะ การใช้งานเอ้าน้องเหมียวมาเร็ว นี่ถ้าเกิดว่าใครมีน้องแมวตัวนี้ก็เอาไว้ให้น้องแมวขี่แล้วได้เลยนะนี่เป็นไงมาดูต่อกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยว ขอเอาน้องแมวลงไปก่อนแวบมา เดี๋ยวเรามาดูตัว navigation ของน้องเขาว่าจะโหดแค่ไหนนะ อ่า นี่ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาออกมาทำความสะอาด หรือว่าตัวเส้นผมเนี่ย มันจะอยู่ด้านข้างตัว roller นะ คือแค่นี้เองง่ายมากๆ เราก็หยิบออกมานะครับผม เอาตัวเส้นผมออก แล้วก็เขาจะมีแปรงหรือว่าตัวที่ตัดผมอยู่ข้างในตัว robot ในส่วนของตัว mop pad เขาก็ดันขึ้นมาตรงๆ หรือว่าจะ ลอกนี่ตีนตุ๊กแกออกไปทำความสะอาดก็ง่ายๆเลยนะ ติดแน่นมากไม่ต้องกลัวเขาหลุดเลย อ่ะดูดึงเข้าไปตรงๆแวบนี่เขาจะมีเซ็นเซอร์บอกด้วยนะนะว่า mop pad remove หรือว่า install เรียบร้อย ถ้าเกิดไม่มีตัว mop pad install เนี่ยไม่สามารถใช้ฟังก์ชันถูได้เนาะอ่ะโอเค ในส่วนของตัวถังเก็บฝุ่นนี่เลยด้านหลังชวบโคตรใหญ่ เขาก็จะรวมกันเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของแทงน้ำกับถังเก็บฝุ่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำของเรานะนี่เป็นไงใช้งานง่ายไหมแล้วก็ในส่วนของถังเก็บฝุ่น ตัวฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของแป้ง ถ้าเกิดว่าอยากจะปัดฝุ่นตัวฟิลเตอร์ก็สามารถทำได้ หรือว่าจะเอาตัวคมๆตรงนี้ระวังด้วยนะ เอาไปเกี่ยวพวกผมที่ติดตาม roller อย่างนี้ก็ทำได้จบในตัวเลย อันนี้ก็มาใส่ mop pad ก่อนก็ได้นะชึบแค่นี้เอง แล้วก็เสียบเข้าตัวน้อง พร้อมใช้งาน ใช้งานง่ายไหมเอออย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัว brush ที่เอาไว้ปัดตามมุมนั่นเอง เอาแล้วทำไมมีอยู่ข้างเดียวไม่ต้องมีสองข้างเหรอ ก็ปกติเวลาน้องเขาทำความสะอาดตามมุมเนี่ยมันจะมีมุมอยู่มุมเดียวอยู่แล้ว เขาก็จะเข้ามุมขวาเป็นหลักเนาะ แล้วก็ปัดฝุ่นให้มันเข้าตัว vacuum หรือว่าที่เก็บฝุ่นของเขานั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีผมไปพันก็ดึงออกมาตรงๆ เพื่อเอาออกมาทำความสะอาด หรือว่าตัดเส้นผมได้ง่าย ๆ เลยนะ อ่ะโอเค มาดูการทำงานของตัวน้องกันหน่อยดีกว่า เห็นแบบนี้คือเซ็นเซอร์โคตรเยอะทั้งหมด สิบเจ็ด อันเลยนะ หลักๆก็จะมี gyroscope หนึ่ง wall sensor สาม แล้วก็ตัวแท่นชาร์จอีก สาม เวลากลับเข้าแท่นใช่ไหมแล้วก็มีการชน สอง แล้วก็มีการตกอีก สาม ที่เหลือก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์ water tank ผ้าม็อบเนาะที่เห็นว่ามุดได้หมดแล้วไม่เคยติดเลยเพราะน้องเขาสูงแค่ แปด เซนเท่านั้นเองนะ แล้วก็หมุนได้รอบทิศอะแล้วกลับไปชาร์จเรียบร้อยใช้แบตไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยระยะเวลาเขาก็บอกมาเลยว่า สิบห้า นาที area ก็อยู่ที่ สิบห้า ตารางเมตรนั่นเอง เป็นไงบ้านโล่งๆอย่างงี้ใช้ robot โคตรคุ้มเลยนะ แล้วก็ตัว map เนี่ยเขาจะบอกมาเลยนะผมว่าตัวที่ชาร์จอยู่ตรงไหน area ในการทำความสะอาดเนี่ยอยู่ตรงไหน ดูง่ายนะ ตัวนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ก็ด้านขวาบนเนาะจุด สาม จุดตรงนี้เราสามารถมาตั้ง Don't Disturb Mode แล้วก็ Schedule ในการ Clean up สมมุติว่าเราออกไปทำงาน แปดโมงเนาะแปดโมงครึ่งก็ให้น้องเขามาทำความสะอาดแบบอัตโนมัติอย่างนี้ได้ทุกวันเลยนะอ่ะย้อนกลับมานะครับผม voice setting คือมีภาษาไทยด้วยนะนี่ด้านล่างกด use ไปได้เลย แล้วเรายังสามารถใช้ตัวน้อง robot เหมือนกับว่าเป็นหุ่นยนต์บังคับได้ด้วยนะนี่มี remote control เลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังคือควบคุมแบบรถบังคับได้เลย แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาไปทำความสะอาดอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เอาไปเล่นเพื่อสนุกนี่ได้อยู่และถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆเนี่ยเขาจะเตือนมาด้วยนะว่า consumable ถึงเวลาทำความสะอาดแล้วหรือยังก็มีเปอร์เซ็นต์บอกมาหมดเลยนะครับผม หรือจะเอามาตั้ง automation ใช้กับอุปกรณ์อื่นๆ พวกเซ็นเซอร์ พวกประตูหน้าต่าง motion จับการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ก็ทำได้หมดเลยเนาะเนื่องจากมันอยู่ในแอปเสี่ยวมี่อันนี้ก็ระบบอัตโนมัติจัดเต็มอยู่แล้ว โอเคมาดูการใช้งานน้องต่อกันหน่อยดีกว่าครับผมไปฝุ่นเน้นๆเลย โอเคโอ้ยมีกิ้งกือด้วย จัดไปไม่มีปัญหาอยู่แล้วระดับนี้ นี่ชวบโอ้โห เป็นไง เรียบร้อย แต่ตัวข้างๆที่เขาปัดเนี่ยก็คือเดี๋ยวเขาจะวนแล้วก็มาดูดแล้วก็ถูให้อีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เลอะไปทั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไว้ใจได้ครับผม ตรงนี้ค่อนข้างฉลาดเขาไม่ได้มารอบเดียวนะ จัดไป ดู โอ้โห ไม่ได้ปัดไปทั่วนะครับผม อย่างเฟี้ยวเลย
ที่เขาดูดรอบเดียวแล้วเกือบเกลี้ยงเลยเนี่ย เพราะเราปรับเป็นเทอร์โบนะ แรงดูดก็จะสูงถึง สี่พัน ปาสคาลเลยโหดมาก
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Xiaomi Robot Mop แล้วก็ Vacuum ตัวนี้ อี สิบ รุ่นประหยัดฟังก์ชันฟีเจอร์ครบใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหานะครับผม ในส่วนของราคาน้องเขาก็จะอยู่ที่
สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะ ราคาดีมากๆ
ไม่ถึง ห้าพัน แล้วนะ เดี๋ยวนี้คือได้หุ่นยนต์อัจฉริยะไปช่วยเรื่องงานบ้านได้เยอะมากตัวนี้ แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่งซื้อไปก็อย่าลืมไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะ คือซื้อช่วงหลังๆนี่คุ้มมากได้ความฉลาดการ navigation แรงดูด จะมีอีกเรื่องภาษาไทยนี่แหละ ที่อาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ที่จริงอะใช้ภาษาอังกฤษนี่ work มาก โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของตัวผ้าม็อบก็เอาออกไปทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย รวมถึงตัวนี่ dustbin ของเขานะ เอาออกไปเทกันดีกว่า แล้วอันเนี้ยเขาจะแยกออกมาเลยนะ โซนเปียกกับว่าโซนแห้ง แต่ดูเหมือนอาจจะเป็นแบบแผ่นเดียวกันใช่ไหม คือเขาดีไซน์แล้วก็เก็บตัวน้องได้มินิมอลมากๆ คือตัวเนี้ยมันจะแยกกันแล้วนะ ปกติจะเปิดฝาฝุ่นด้านบนใช่ไหม สวยหรูมินิมอลเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่ดูดแล้วก็ที่ระบายอากาศเนาะ โอเค ในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย